สวัสดีค่ะ ทีมงาน ทูทัสมี ขอเชิญคุณเข้าร่วมธุรกิจ ยี่สิบสี่ PayTurn ธุรกิจบริการรับชำระค่าสาธารณูปโภค ที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว จะดีไหมคะ ถ้าคุณมีรายได้เพิ่มขึ้น เก้าหมื่น กว่าบาทต่อเดือน เรามีวิธีที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณถึง เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อเดือน โดยใช้เงินลงทุนครั้งเดียว สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญคุณทำได้แน่นอน เรามาดูวิธีกัน เริ่มต้นโดยคุณเปิดบัญชีกับทาง ยี่สิบสี่ PayTurn หนึ่ง บัญชี สามร้อยห้าสิบ บาท และมีค่าบริการรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป เงื่อนไขในการที่คุณจะได้ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อเดือน มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้น คือ ภายในเดือนแรก คุณแนะนำคน สาม คนมาเปิดบัญชีเหมือนกับคุณ เมื่อคุณได้ครบ สาม คนแล้ว เป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณ มาดูกันว่า เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อเดือนของคุณมาอย่างไร เดือนที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ PayTurn บอกว่า เมื่อคุณแนะนำคนมาร่วมเปิดบัญชีกับคุณ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และจ่ายให้คุณทันที เพราะฉะนั้นในเดือนที่หนึ่ง คุณแนะนำสามคน ยี่สิบสี่ PayTurn ก็จะจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นให้คุณคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณเก็บขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ บาท เหลือไว้ หนึ่งร้อย บาทเป็นค่าบริการในเดือนถัดไป จากเงื่อนไขข้อเดียวของเรา แสดงว่าคุณได้ทุนคืนมาเรียบร้อยแล้ว และเป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณ ต่อจากนี้ไป คุณก็รอรับเงินอย่างเดียว และตั้งแต่เดือนที่เก้าเป็นต้นไป คุณจะมีรายได้ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อเดือนไปตลอด ในเดือนที่สอง เป็นหน้าที่ของสามคนที่คุณแนะนำมาในเดือนแรก ที่จะต้องทำตามเงื่อนไขข้อเดียวของเรา เพราะฉะนั้นในเดือนที่สอง คุณจะมีคนเพิ่มเข้ามาใหม่เป็น เก้า คน ยี่สิบสี่ PayTurn บอกว่า เก้า คนนี้เป็นคนที่คุณไม่ได้แนะนำเอง ยี่สิบสี่ PayTurn จะจ่ายให้ ยี่สิบ บาทต่อคน เพราะฉะนั้นในเดือนที่สอง คุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก เก้า คนที่เข้ามาใหม่ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คุณเก็บขึ้นมา แปดสิบ บาท เหลือไว้ หนึ่งร้อย บาทเป็นค่าบริการเดือนถัดไป ในเดือนที่สาม คุณจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด คน เพราะฉะนั้นในเดือนที่สาม คุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก ยี่สิบเจ็ด คน คือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท คุณเก็บขึ้นมา สี่ร้อยสี่สิบ บาท เหลือไว้ หนึ่งร้อย บาท เป็นค่าบริการเดือนถัดไป และตั้งแต่เดือนที่สี่ถึงเดือนที่แปด คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนี้ค่ะ มาถึงเดือนที่ เก้า คุณจะมีรายได้มาจากค่าบริการรายเดือนของเครือข่ายในกลุ่มคุณทั้งหมดตั้งแต่เดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ แปด รวมกัน ซึ่งนั่นก็คือ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ คน เมื่อ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ คนชำระค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบสี่ PayTurn จะจ่ายค่าตอบแทนจากการชำระค่าบริการรายเดือนให้คุณ สิบ บาทต่อคน เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนที่ เก้า เป็นต้นไป คุณจะมีรายได้ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และเช่นเคย คุณเก็บขึ้นมา เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาท เหลือ หนึ่งร้อย บาท ไว้เป็นค่าบริการในเดือนถัดไป และนี่คือที่มาของรายได้ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อเดือนของคุณ